วันสุดท้ายประเพณีตักบาตรดอกเข้าพรรษา วัฒนธรรมอันเป็นเอกลักษณ์วัดพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรี ประชาชนมุ่งหน้าไปที่อำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีอย่างคับคั่งมาร่วมงานประเพณีตักบาตรดอกไม้ในวันเข้าพรรษาเป็นประเพณีสำคัญของจังหวัดสระบุรีและมีเพียงแห่งเดียวในประเทศไทยโดยการตักบาตรดอกไม้พื้นบ้านที่ชาวจังหวัดสระบุรีเรียกว่าดอกเข้าพรรษาเพราะดอกจะบานเฉพาะช่วงเทศกาลเข้าพรรษาเท่านั้น
ลพบุรีโพสท์ทีวีนะคะ จะขอสัมภาษณ์นิดนึงอะค่ะ
ครับครับ
เริ่มมาตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะ
โอ้โห ตั้งแต่ผม มาเป็นข้าราชการตำรวจแต่ช่วงแรกนะครับ ไม่น่าจะต่ำสี่สิบห้าสิบปีนะอันนี้ข้อมูลไม่แน่นอนนะครับ
สองวันที่สามเอ็ดคือวันแรก
วันแรกแล้วก็มีการตักบาตรรอบนึงก็มีพิธีเปิดบริเวณนี้ก็มีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีมาเป็นประธานนะครับ
อ๋อค่ะ
ครับ
แล้วก็ที่ทำนี่แล้ววันนี้เป็นวันสุดท้ายถูกไหมคะ
คือวันนี้เป็นวันเข้าพรรษา
ค่ะ
นะครับเราต้องมีการตักบาตรสองรอบ
ค่ะ
รอบเช้าสามโมง
ค่ะ
แล้วก็รอบที่สองนี่สิบห้านาฬิกาเนี่ยแหละครับ
ค่ะ
นะครับก็เป็นวันที่วันที่สามรอบที่สอง
ค่ะ
นะครับวันนี้วันสุดท้ายครับ
แล้วเวลาที่ในการใส่บาตรอย่างเงี้ยเอ่อประชาชนต้องรออยู่ตรงบริเวณไหนอะคะ
อ๋อก็จะมี จะมีรออาจะมีพรมให้พระสงฆ์เดินตามพรมนะครับแล้วก็จะมีประชาชน นั่งนั่งใส่บาตรบริเวณนี้แหละครับ
ค่ะ
แล้วก็พระสงฆ์ท่านก็จะเดินลงมาจาก ข้างในกุฏิครับแล้วตามเส้นทางแล้วก็ไปจบที่ประตูเสด็จนะครับขึ้นขึ้นสะพานประตูเสด็จครับ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
ครับครับครับ
ประเพณีตักบาตรดอกไม้ที่วัดพระพุทธบาทราชวรวิหารอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีในวันเข้าพรรษานั้นเป็นประเพณีที่สำคัญของชาวจังหวัดสระบุรีและมีเพียงแห่งเดียวในประเทศไทยที่นำดอกไม้พื้นบ้านที่ชาวเมืองนำมาตักบาตรในวันดังกล่าวเป็นดอกไม้ป่าชาวสระบุรีเรียกว่าดอกเข้าพรรษาเพราะดอกจะบานเฉพาะช่วงเทศกาลเข้าพรรษาเท่านั้นในงานประกอบไปด้วยการตักบาตรพระสงฆ์ในจังหวัดสระบุรีจำนวน สามพัน รูปการถวายเทียนพรรษาพระราชทานและเทียนจังหวัดสระบุรีขบวนแห่ทางศิลปะวัฒนธรรมประเพณีพื้นบ้านชาวสระบุรีขบวนจำลองพยุหยาตราของสมเด็จพระเจ้าทรงธรรมเสด็จมานมัสการรอยพระพุทธบาทการประกวดไม้ประดิษฐ์จากใบตองและขบวนตักบาตรดอกไม้ ดอกเข้าพรรษาเป็นดอกไม้ชนิดหนึ่ง ต้นคล้ายๆกระชายหรือว่าขมิ้นสูงประมาณไม่เกินหนึ่งศอก ส่วนสีสันของดอกไม้เข้าพรรษานี้ บางต้นก็ผลิออกสีเหลือง บางต้นก็มีสีขาว บางต้นก็เป็นสีม่วง ชอบขึ้นตามไหล่ภูเขาโพธิลังกา หรือเขาสุพรรณบรรพต เทือกเขาวง และภูเขาต่างๆในเขตอำเภอพระพุทธบาท จังหวัดสระบุรี ที่น่าแปลกอยู่อย่างหนึ่งสำหรับพันไม้ชนิดนี้คือการผลิดอกถ้าไม่ใช่เป็นฤดูกาลเข้าพรรษาแล้วจะไม่ผลิดอกออกมาให้เห็นเลย จนชาวบ้านขนานนามว่าต้นเข้าพรรษา หรือผลิดอกออกมาก็เรียกว่าดอกเข้าพรรษา ในทางพฤกษศาสตร์กล่าวว่าเป็นดอกไม้ตระกูลขิงข่า เป็นพันไม้ที่อยู่ในตระกูลไม้ล้มลุกมีเหง้าอยู่ใต้ดิน เมื่อได้รับน้ำฝนก็จะแตกใบออกดอกในช่วงที่ฝนตกลงมาหรือช่วงหน้าฝน ซึ่งตรงกับช่วงฤดูเข้าพรรษาของทุกทุกปี ชาวอำเภอพระพุทธบาทนิยมเอาดอกเข้าพรรษาตักบาตรดอกไม้ถวายแด่พระสงฆ์ในวันเข้าพรรษาตามประเพณีที่จัดมาแต่โบราณกาล ณ ลานวัดพระพุทธบาท จึงถือกันว่าถ้าเอาดอกเข้าพรรษาตักบาตรจะได้กุศลมาก เมื่อพระสงฆ์รับบิณฑบาตดอกเข้าพรรษาแล้วจะนำไปเป็นเครื่องสักการะวันทารอยพระพุทธบาทในพระมณฑปแล้วนำออกไปวันทาพระเจดีย์จุฬามณี เจดีย์ที่บรรจุพระเขี้ยวแก้วองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทั้งไปสักการะพระองค์ใหญ่ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุแล้วนำเข้าโบสถ์ประกอบพิธีสวดอธิษฐานเข้าพรรษา จะเห็นว่าดอกเข้าพรรษามีบทบาทต่อประเพณีวันเข้าพรรษาของพระภิกษุสงฆ์และชาวพุทธเป็นอย่างยิ่ง ชาวอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีและชาวจังหวัดสระบุรีจึงยึดถือปฏิบัติกันมาแต่โบราณกาลจนถึงทุกวันนี้ โดยใช้ดอกเข้าพรรษาเป็นสื่อแห่งเดียวในโลกก็ว่าได้ วันสุดท้ายในงานประเพณีตักบาตรดอกไม้ในอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรี มีประชาชนแห่มาท่องเที่ยวและตักบาตรกันอย่างคึกคักนะครับ
แล้วเมื่อเมื่อวานนี้คนเยอะไหมคะ
เมื่อวานเยอะ เมื่อวานก่อนก็เยอะ
อืมแล้วเริ่มจริงๆคือวันไหนอะคะ
เริ่มจริงวันที่สามสิบเอ็ด
อ๋อสามสิบเอ็ดเขามีประเพณีอะไรบ้าง
ก็แห่เทียน
อือฮึ
แห่เทียนเข้าพรรษา
จ้ะ
ตักบาตรดอกไม้
อืม
ก็มีประกวดเยอะแยะ
อ๋อมีประกวดด้วย
ใช่ประกวดเทียนประกวด
อืม แล้ว
รถอ่ะ
หมายถึงยังไงคะประกวดตรงช่วงไหน
รถอะรถไงล่ะ
อ๋อรถประกวดอ๋อที่ตั้งนู้นใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่
อ๋อ
อยู่ด้านนู้นเนี่ย
จ้ะแล้ววันนี้คือวันสุดท้าย
วันสุดท้ายจ้ะ
อ๋อค่ะ
เมื่อไหร่จะมาอีก
<laughs> โอเค
นำเสนอข่าวโดยสถานีข่าวลพบุรีโพสต์ทีวี
งั้นขอบคุณมากนะคะคุณป้าสวัสดีค่ะ
ภาพข่าวโดยจ่าสิบตรีหญิงกฤตพันธ์บัวอ่อน นพรัตน์ทองแก้วลำดับภาพตัดต่อภัยรัตน์ทองแก้วบรรณาธิการข่าวรายงาน